Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on out to our fifth bout, Thailand versus Laos. เอาละครับคุณผู้ชมก็มาลุยกันต่อเลยกับมวยคู่ที่ ห้า ของรายการมวยไทยไฟเตอร์นักชกไทยปะทะกับนักชกจากสปปลาว Alright, ladies and gentlemen, introducing your Laotian warrior fighting out of the blue corner, fifteen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรน้ำโขงมงคลเพชร Ladies and gentlemen, introducing your Laotian warrior fighting out of the blue corner, fifteen years of age, ladies and gentlemen, เพชรน้ำโขงมงคลเพชร And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Phetchabun Province, fifteen years of age, running at โรงเรียนหนองไผ่ School. Ladies and gentlemen, let's hear it for เดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Phetchabun Province, fifteen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง
ท่านผู้ชมครับ แม่ผ่านไปสี่คู่ด้วยกันครับแล้วก็มีนับมีน็อกกันตลอดเวลานี่แหละครับนี่คือความมันที่แฟนมวยทุกคนรอคอยครับ เรามีความมันเพิ่มให้ชมอีกหนึ่งคู่ด้วยกันครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างนักชกมุมน้ำเงินครับเพชรน้ำโขงมงคลเพชรครับนักชกจากสปปลาวครับ วันนี้เพชรน้ำโขงจะพบกับเดชฤทธิ์ลูกคลองกลางนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับในพิกัดน้ำหนักสี่สิบแปดกิโลกรัม เอาละครับนักมวยมุมน้ำเงินครับเพชรน้ำโขงมงคลเพชร นักชกจากสปปลาวครับปีนี้อายุสิบห้าปี มีชื่อจริงว่านายสุขสาครภูมิสวรรค์ครับ เด็กหนุ่มจากสปปลาวครับแหมหน้าตาจิ้มลิ้มทิมลาวครับจัดว่าเป็นนักมวยที่หน้าตาดีคนหนึ่ง ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมงคลเพชรครับที่นครหลวงเวียงจันทร์โดยมีคุณบุญปอนราชวงศ์ศรีครับเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนแล้วก็มีคุณดาริกาภูมิสวรรค์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย วันนี้ทางด้านเพชรน้ำโขงจะพบกับคู่ชกครับก็คือทางด้านเดชฤทธิ์ลูกคลองกลางครับ เดชฤทธิ์ลูกคลองกลางมีปีนี้อายุสิบห้าปีเท่ากันครับจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มีชื่อจริงว่านายพีรพัฒน์กลมเกลี้ยงครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกคลองกลางที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีคุณพิเชษกลมเกลี้ยงครับ เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายนอกจากนั้นยังเป็นคุณพ่อด้วยครับนี่นะครับผู้ใหญ่พิเชษกลมเกลี้ยง วันนี้มาถอดมงคลให้กับลูกชายครับ ส่งเข้าประกวดวันนี้ด้วยกันสองรายด้วยกันครับทีมงานลูกคลองกลาง คู่แรกก็เป็นทางด้านไม้มงคลลูกคลองกลางครับ พลิกล็อกเอาชนะคะแนนเพชรจำปาครูอันมงคลทองไปได้แบบสนุกเดือดพลิกล็อกครับ เอาละครับมาชมความมันกันเลยครับบนเวที
เอาละครับบนเวทีนี้เป็น สี่สิบแปด กิโลที่สูงมากๆด้วยครับ ขยับเข้าหาครับ ฟอร์มหลังนี่น็อกลวดครับนักชกจากสปป.ลาว
นี่ครับฟอร์มกำลังสดใสครับนักชกจากสปป.ลาวครับ นี่ครับวางแข้งขวาเข้าไปครับ เดชฤทธิ์ไม่ยอมแพ้ครับพยายามหาจังหวะแล้วสาดแข้งขวาโต้คืน
ขยับเข้าหาจิ้มลำตัวโดนแล้วมีสะดุ้งเลยครับทางด้าน เดชฤทธิ์ครับ ขยับเข้าหาอีกครั้งครับทางด้านเพชรน้ำโขง
เพชรน้ำโขงในฟอร์มหลังนี่สามไฟต์หลังนี่ชนะน็อกรวดครับ เอาชนะน็อกสำราญชัยศิษย์กำนันเน่งชนะน็อกเพชรน้ำพุมวยไทยชนะน็อกเพชรบุรพาเกียรติเมืองปรางครับ ฟอร์มหลังนี่เช็คบิลไวมาโดยตลอดวันนี้มาเจอนักชกหลุดสูงยาวขับดีอย่างทางด้านเดชฤทธิ์ลูกของกลางครับดูว่าจะก้าวผ่านด่านนรกไปได้หรือเปล่า
ขยับเปิดเกมครับ เปิดเกมเข้าหาครับดุดันเลยครับวันนี้ครับเพชรน้ำโขง แย่ครับ แย่ไปเรื่อยครับตบไปเรื่อยเติมด้วยแข้งขวา ชกทรงเดินทรงบุกแบบนี้ถูกสไตล์แม็กมวยไทยครับฟันด้วยซ้าย
ก้าวเข้าไปสับซ้ายตรงๆครับทางด้านเพชรน้ำโขงครับ เดชฤทธิ์ก็พยายามรักษาระยะห่างครับมีแข้งซ้ายโต้คืนมา นี่แหละครับพยายามออกอาวุธยาวๆไปก่อนครับทางด้านเดชฤทธิ์ขวาโต้คืนมาครับขวาสูงจากเพชรน้ำโขง
เพชรน้ำโขงขยับต่อครับเดินเครื่องต่อเนื่องเลยครับ ขยับเดินกระชับพื้นที่แข้งซ้ายมาเจอที่มาโต้ด้วยขวาอืมคืนด้วยขวาเหมือนกันครับเดชฤทธิ์
นี่แหละครับเพชรน้ำโขงวันนี้ใช้ลูกหนักเข้าสู้กับความพลิ้วครับ พยายามใช้ความหนักแน่นเดินจิ้มลำตัวเดินเดินจี้เข้าหาในการที่ทางด้านเดชฤทธิ์นี่ก็หาจังหวะเลาะเล็มไปเรื่อยครับอ่ารับทีบขวาเข้ามาจากเดชฤทธิ์ วางแข้งขวาโต้ขึ้นหนักๆจากเพชรน้ำโขงครับ
เพชรน้ำโขงเบียดต่อครับแข้งซ้ายคอยรบกวนแข้งขวาคอยแทงมาแข้งขวากี่อืมจิ้มลำตัวแล้วแข้งขวานี่ครับ
โอ้โหนี่ครับลูกหนักนี่สร้างปัญหากับทางด้านเดชฤทธิ์พอสมควรครับเพชรน้ำโขงเดินหน้าจี้ต่อ นี่ครับเล่นลูกหนักๆเข้าไปเดชฤทธิ์ก็ทำท่าจะเสียขบวนครับ
ขยับฟันด้วยขวา เอาศอกเข้ามาแก้เข่าแล้วครับเดชฤทธิ์
นะครับเพชรน้ำโขงตีหน้ายักษ์เข้าไปครับทำได้กระโจนเข้าลอยสองยัดโอ้ลูกนี้เต็มใบหน้าครับดีว่ายังไม่หนักพออ่าครับเติมเต็มเติมเกมตลอดครับเพชรน้ำโขงไล่จี้ไล่เบียดเข้าไป
เอาละวงในจับได้เพชรน้ำโขงยังตีไม่ถนัดครับแต่งตัวนานไปหน่อยครับ แยกออกมาครับแยกออกมาเบียดขยับเข้าหาทางด้านเดชฤทธิ์ไม่มีตกใจครับ
เนี่ย ครับพยายามวางแข้งคืนไปตลอดครับเพชรน้ำโขงโอ้นี่ครับลูกอาชีพครับเข่าลอยสองชั้นจากเพชรน้ำโขงลูกนี้ต้องฝึกมาครับไม่ใช่ลูกฟลุกที่จะทำได้ง่ายๆ
ตบด้วยซ้ายฟันด้วยซ้ายขยับเข้าหาเล่นของมีคมเร่งเกมเลยครับทางด้านเพชรน้ำโขง
นะครับจังหวะมาถึงครับไม่ยอมปล่อยโอกาสให้เสียเวลาไปจับไหนไล่แขนแล้วเสียบขวาครับเพชรน้ำโขงแม่เดชฤทธิ์ตรงนี้รับใจเยอะแม่อนาคตจะเป็นยังไงครับหมดยกที่หนึ่งก่อนครับพักให้น้ำให้ห้าสักครู่ครับแล้วมาชมกันใหม่
MuayThaiFighter
กี่คู่ครับแต่ความมันก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงแม้แต่น้อยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คู่นี้คู่ที่ห้าครับระหว่างทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับเพชรน้ำโขงกับเดชฤทธิ์ลูกคลองกลางครับ ก็เป็นทางด้านเพชรน้ำโขงครับฉาบฉวยโจมตีเข้าไปก่อน เลยงานจากนั้นเดชฤทธิ์นี่ทำท่าจะไปไม่เป็นครับยกแรกที่ผ่านมาเนี่ยภาพช้าครับเพชรน้ำโขงเดินไล่จี้เข้าไปครับ เดชฤทธิ์ก็พยายามสาดแข้งขวาโต้บนเพชรน้ำโขงนี่ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งศอกครับเรียกว่ายำใหญ่เสสารพัดครับ พยายามเดินจี้นี่เข่าลอยสองชั้นเต็มกระโดงคางครับ เอาละครับไปชมเหตุการณ์บนเวทีครับยกที่สองไปลุยกันต่อเลย
ยกที่สองเดินเร็วขึ้นครับเดชฤทธิ์ ครั้งที่แล้วก็แบบนี้ครับโดนชุมแพเหมาไปก่อนครับแล้วมาตามคืนแต่วันนี้ครับแต่คืนได้ไม่ได้ครับเดินถึงตัวเลยครับเดชฤทธิ์
นี่ครับช้าไม่ได้ครับเดชฤทธิ์พยายามคล้องในมาสักครู่แล้วก็เด้งตีครับเอาละครับวงในจากเดชฤทธิ์เริ่มสำแดงเบียดเข้าไป
ขยับเข้าหาเดินชน เบียดครับอัดด้วยแข้งขวาไปก่อนครับยัดด้วยซ้ายเข่าแหลมแหลมแทงเจ็บๆมาแล้วครับเดชฤทธิ์
นี่นะครับเริ่มคลายพิษสงครับวงในจากเดชฤทธิ์ครับ เพชรน้ำโขงโดนเข้าไปลูกนี้ออกอาการเบอเหมือนกันครับคุณนนท์ครับเอาละครับว่ายังไงครับทางด้านเพชรน้ำโขง
เอาละครับพยายามจะล้วงลำตัวแล้วอัดด้วยแข้งตามครับ จะแก้เกมได้หรือไม่ครับยกนี้มาเดินเร็วจริงๆครับเดชฤทธิ์
นี่ครับ เปิดหัวได้ดีกว่าครับยกที่สองสำหรับเดชฤทธิ์ครับ ชิงจังหวะชิงไทม์ก็ทำเกมดีขึ้นมาตามลำดับ
แต่เพชรน้ำโขงครับเน้นลำตัวเดินเข้ามาครับหมัดกับเข่าเข่ากับหมัด อะไรจะถึงก่อนครับกดเข่ามา นี่ครับจิ้มลำตัวอีกครั้ง
แลกกันครับระหว่างเข่าในของทางด้านเดชฤทธิ์กับหมัดของเพชรน้ำโขง จังหวะต้องแลกจังหวะต้องบวกครับสุดท้ายแล้วใครจะบรรเจิดเฉิดฉายกว่ากัน
ขยับอีกครั้งพอหยุดเดินเพชรน้ำโขงฟื้นแล้วครับวงในกดมาตี
นะครับเดชฤทธิ์นี่จะเดินเนี่ยต้องเดินให้จริงจังครับผ่อนเกมไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวผ่อนเมื่อไหร่นี่โดนคืนตลอดเอาละครับเพชรน้ำโขงโดนรับอีกครั้งครับพยายามตีแปะออกมาเดชฤทธิ์พยายามโหนตีครับ
เดชฤทธิ์เวลาเดินทำก็ดีครับแต่เวลาไปผ่อนเกมปุ๊บเพชรน้ำโขงก็ขยับเดินเหมือนกันครับ
นี่แหละครับเดช
จิ้มลำตัวแข้งขวาตาม
อ่ามาเรื่อยครับ เพชรน้ำโขงไล่จี้ไปต่อยลำตัวเข้าไปครับเป้าใหญ่นี่ทางด้านเพชรน้ำโขงโจมตีตลอดเดชฤทธิ์ทำท่าจะตัวอ่อนตัวงอ
วงในครับแลกกันนัวเนียอุตลุดครับ นาทีนี้ต้องบอกว่าเกมเริ่มเร้าใจจริงๆครับ
เอาละครับ เดชฤทธิ์พยายามเดินครับแต่พอหยุดเมื่อไหร่ก็โดนอาวุธนี่แหละครับเคาะล่างเคาะวนไปเลยครับทางด้านเพชรน้ำโขงอ้าวลูกนี้บอลเอ็นขวาสูงเดชฤทธิ์ขวาได้ครับเตะขวาเข้าไปพยายามชิงนะครับเดชฤทธิ์จับในมาเสียบซ้ายมาแล้วครับสองสามเมตรซ้อนๆครับ
โดนหนักๆแบบนี้เข้าไปครับ รับเยอะๆไม่ใช่เรื่องดีครับเพชรน้ำโขง
นี่แหละครับเริ่มจะเสียการทรงตัวเพชรน้ำโขงเอาละครับ ยังบอกไม่ถูกครับว่าใครดีกว่าใครบีบหัวใจตลอดเวลาครับมวยแบบนี้ครับ
เร่งเครื่องขึ้นมาอีกครั้งครับเพชรน้ำโขงจิ้มลำตัวแข้งขวา ขยับเข้าลอยอีกครั้ง
โอ้โดนเข้าไปนี่เดชฤทธิ์ถึงกับถอยหลังครับเอาละครับอาการเริ่มเสียครับทางด้านเดชฤทธิ์เพชรน้ำโขงเปิดเกมใส่เกียร์ห้ามานี่ครับเมาไปเมาครับเดชฤทธิ์เพชรน้ำโขงไล่จี้ต่อ
เพชรน้ำโขงเดินมาเจอยัดไส้ครับ วงในขวาคอมากระทุ้งแล้วตีเร่งตีเหมือนกันครับเดชฤทธิ์เดชฤทธิ์ตีโต้เพชรน้ำโขงก็ตีคืนครับ
โอ้โหนี่ไปกดกันมาจากไหนคู่นี้ครับ ไปกดกันมาแต่ชาติที่แล้วหรือเปล่าแม่แลกกันไม่หยุดครับไม่มีคำว่าผ่อนเกมเดชฤทธิ์จับในได้ลัดล่างมาหักไปน้ำโขงคลายเชือกครับเอาละครับเสียบไปกระทุ้งไปยังบีบหัวใจตลอดเวลาครับ หมุดในมาครับหมดยกที่สองครับท่านผู้ชม
Muay Thai Fighter.
สนุกทุกคู่ดูเดือดทุกช็อตครับ ผ่านไปห้าคู่ด้วยกัน ยก แรกยกสองครับของคู่ที่ห้าที่ผ่านมาก็ยังคู่ขี้ใกล้เคียงแล้วก็บีบหัวใจครับ นี่ครับ เดชฤทธิ์ลูกคลองกลางกับทางด้านเพชรน้ำโขงครับ แลกกันในภาพช้าครับเพชรน้ำโขงสาดแข้งขวาเข้าไปลูกนี้เอียงครับกระเด็นกระดอนตามแรงแข้งแต่พอจับในได้เดชฤทธิ์ก็เอาคืนแบบทบต้นทบดอกครับ แลกกันสนุกครับระหว่างแข้งขวาของเพชรน้ำโขงกับเข่าในของเดชฤทธิ์เอาละครับสามนาทีแห่งการชิงดำครับมาชมกันเลย
เอาเลยครับสามนาทีนี้ครับระทึกใจแน่นอนครับเดินเร็วขึ้นเลยครับเดชฤทธิ์วงในขวางหน้ากดมาเสียบด้วยซ้าย ทางด้านเพชรน้ำโขงก็ไม่ได้หนีครับอัดด้วยแข้งขวาคืนล้วงลำตัว
ครับเดชฤทธิ์ไล่จี้เข้ามาครับ พยายามก่อในเอาไว้พยายามคายกแล้วเสียบเข้าไปเอาละครับเดชฤทธิ์เร่งโจมตีมาวงในนำมาใช้งานครับเดชฤทธิ์เร่งเกมขึ้นมาตามลำดับครับโอ้เพชรน้ำโขงโดนเข่าเข้าไปลูกนี้โต้ไม่ทันซะแล้วครับ
ยิ่งชกยิ่งแรงครับนักชกรายนี้ครับเดชฤทธิ์ยัดด้วยขวาวงในคล้องได้ครับ เกาะในได้แล้วตีด้วยซ้าย อืมทางด้านเพชรน้ำโขงก็คืนทุกช็อตทุกดอกเหมือนกันครับโต้อุตลุดเลยครับ
นี่ครับเด้งเข้าไปครับเพชรน้ำทางด้านเดชฤทธิ์ครับเพชรน้ำโขงแพ้ลูกนี้หันหลังให้ครับเอาละครับจังหวะนี้เดชฤทธิ์ได้ใจครับเดินหน้าเข้ามาล็อกในทันทีครับเดชฤทธิ์ไล่แขนมาแล้วก็หาจังหวะเสียบขวาเอาละครับแลกกันอยู่หน้ามุมน้ำบ้านหน้าบ้านของเดชฤทธิ์ครับล็อกไปตีไปเสียบไปครับด้านเดชฤทธิ์เพชรน้ำโขงโต้ไม่ทันครับความถี่เริ่มบางลงครับทางด้านเพชรน้ำโขง
เดชฤทธิ์ยิ่งชกยิ่งคึกครับกลายเป็นมวยได้ใจไปแล้วครับนาทีนี้วงในเกาะมาตีด้วยขวาหมุนมา เด้งตีด้วยขวาอีกที
เอาละครับเพชรน้ำโขงลงเข้าไปนี่ทำท่าจะยืนตัวตรงครับแต่ยังมีปฏิหารตลอดครับแม็กซ์มวยไทยยังไม่มีอะไรครับว่าแน่นอนครับ ถ่ายเข้าไปครับเพชรน้ำโขงเอาละครับเดินหน้าเข้ามาเตะขวาเข้าไปยัดไปเรื่อยเสียบไปเรื่อย
นี่แหละครับไม่มีคำว่าปิดกล่องไม่มีคำว่าปิดเกมครับเด้งตีด้วยสักขวาตีด้วยขวาอีกทีครับเดชฤทธิ์ แยกออกมาครับแยกออกมา เบียดเข้าไปครับหวดด้วยแข้งขวาโต้ด้วยซ้ายอัดด้วยขวาครับเดชฤทธิ์ ขยับเข้าหาอีกทีแข้งขวาคอยทำงานแข้งซ้ายคอยโต้คืน
เนี่ยครับเพชรน้ำโขงไล่เกมขึ้นมาครับพยายามจับในมามีศอกเสริมเด็ดฤทธิ์เกาะเอาไว้ครับปีกกระชากโอ้ยแล้วก็เสียบตามอ่าแล้วลูกนี้เข้าฮอตครับเอ้ายังมีเวลาครับเพชรน้ำโขงว่ายังไงได้มาคนละโอกาสได้มาคนละนาทีต่อนาทีครับ
เอาแล้วคู่นี้ต้องลุ้นกันนาทีต่อนาทีจริงๆครับแข้งขวาคอยรบกวนมีศอกมาเสริมครับทางด้านเพชรน้ำโขง แต่ทางด้านเดชฤทธิ์ได้ใจครับจับในกระโจนเข้าหาและเด้งตีหาจังหวะตีและตีด้วยขวาได้ด้วยครับ
นี่นะครับก่อนจากครับทางด้านเดชฤทธิ์เสียบได้เอาเป็นน้ำโขงเดินหน้าลุยต่อบวกหมัดเข้าไปครับต่อยได้เดชฤทธิ์พยายามกระชากแล้วก็เตะเข้าขวามาแล้วครับเข่าทั้งซ้ายทั้งขวาได้เข้ามาจากเดชฤทธิ์ครับนี่นะครับมีทั้งความหนักมีทั้งความถี่ในจังหวะเดียวกัน
ขยับเข้าหาครับอีกทีเดชฤทธิ์กระโจนเข้าหาแต่เจอเหลี่ยมนี้โอ้
โอ ย้ลูกนี้นี่โอ้ยสวยงามเหลือเกินครับจังหวะของทางด้านเพชรน้ำโขงครับเดชฤทธิ์นี่พลาดท่าตกเวทีไปเลยครับรับเข่าเข้าไปต้องมาเล่นเอาคืนครับทางด้านเดชฤทธิ์สถานการณ์ตรงนี้บีบจังบีบคั้นให้ต้องเดินครับเอาละครับ
ย ยังต้องเดินต่อครับเดชฤทธิ์วงในกระโจนมาหักมายัดด้วยซ้ายพยายามจะเอาคืนไปเลยครับเสียบลำหนักๆเข้าไป
นะครับหนักเข้าไปครับ หาจังหวะความหนักหาจังหวะความถี่เล่นงานทางด้านเพชรน้ำโขงครับเดชฤทธิ์เพชรน้ำโขงพยายามถีบมา เดินไล่จี้ต่อกระโจนเข้ามาก่อนจากแม่สวยงามก็เอาแล้วครับ บทกันมาสามยกเต็มๆครับผู้ชมที่เคารพครับ ดุเดือดตลอดเวลานี่คือความมันระดับโลกที่แฟนมวยให้ความไว้ใจครับ นี่นะครับยกที่ผ่านมาไปดูภาพช้ากันครับ เตะขวามาจากเพชรน้ำโขงเดชฤทธิ์ก็สาดแข้งขวาโต้คืนเตะขวาต่อยขวาแลกกันไปตลอดเวลาครับเอาแล้วครับ เพชรน้ำโขงพยายามหาจังหวะบวกหมัดเดชฤทธิ์ก็ไม่หนีครับนี่นะครับ แค่ต้องบอกว่าไม่มีการผ่อนเกมให้เสียอารมณ์ครับมวยคู่นี้ครับแลกกันตลอดเวลา จนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ทราบว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบครับทำเกมได้ดีได้ เรียกว่าสม่ำเสมอทั้งคู่นี่นะครับก่อนจากนี้ทางด้านเดชฤทธิ์ไปโดนหักทิ้งตกเวทีไปเลยครับ ไปครับท่านผู้ชมครับไปชมเหตุการณ์บนเวที
What a fight, ladies and gentlemen, let's check out the final prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Fighter for blue and red corner, Max Muay Thai Facebook page. Both fighters receive our fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner เพชรน้ำโขงมงคลเพชร.